ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
กรมประชาสัมพันธ์เตรียมร่วมเวทีสื่อโลกที่คุนหมิง ผลักดันความร่วมมือสื่อมวลชนในภูมิภาคค่ะคณะผู้แทนไทยนำโดยนางสุฤทัยเลิศเกษม อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ มีกำหนดเข้าร่วมการประชุมความร่วมมือสื่อสารมวลชน 1 แถบ 1 เส้นทาง และการประชุมความร่วมมือสื่อ 10+3 ครั้งที่ 11 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-17 กันยายนนี้ ณ นครคุนหมิง มณฑลยูนนาน สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะการประชุมครั้งนี้ค่ะ อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์จะเข้าร่วมเวทีผู้บริหารสื่อระดับสูง และร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองกับผู้แทนจากประเทศสมาชิกอาเซียน จีน ญี่ปุ่น และสาธารณรัฐเกาหลี รวมทั้งจะมีการหารือความร่วมมือกับผู้นำสื่อสำคัญของจีน อย่างหนังสือพิมพ์ People's Daily ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างเครือข่ายและกระชับความร่วมมือด้านสื่อสารมวลชนค่ะการเข้าร่วมเวทีดังกล่าวนะคะ นอกจากจะช่วยเสริมบทบาทของไทยบนเวทีสื่อโลกแล้ว ยังเป็นโอกาสในการประชาสัมพันธ์ศักยภาพของประเทศไทย สร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นต่อประชาคมนานาชาติ อีกทั้งยังเป็นการเชื่อมโยงความร่วมมือด้านสื่อ กับทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในภูมิภาค เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของทุกประเทศค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th